ประมาณ 10 คนวะน่าจะประมาณ10 คนเนาะ5 คน6 คนหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก ดู สูงใหญ่จริงๆ140 ปี ภาษาไทยเรียกอะไรนะไส้จามจุรีหรือว่าก้ามปูหรือว่าอะไร สับสนเนาะ แต่ภาคอีสานเรียก ต้นจามจุรีเนาะ ครับ อำเภอเขมราฐเนาะ เดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างดีเปล่าเนาะ เดินไปอีกหน่อยเนาะ เดินไปอีกนิดหน่อยเนาะ ทางเดินเลียบแม่น้ำ ทางฝั่งที่ว่าการเก่าเนาะแต่ก่อน ที่ว่าการอำเภอเก่า ตอนนี้ที่ว่าการย้ายแล้ว มาก็เป็นตม.มีคนมานั่งพักผ่อนอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้มัน ไม่ใช่วันหยุดเนาะ ก็เลยจะไม่ค่อย เดินไปข้างหน้านี้ก็ ตลาดลานดอกจานเนาะ ลานดอกจานตลาดอาหารป่า ลานดอกจานเนาะ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาไลฟ์สดนะเนาะ มาคิด แล้วก็ไลฟ์เลยเนาะ FC ได้ดู เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่นะต้นซับช้าเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยเนาะ รู้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย นี่เนาะ ต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ เราก็จะมาถึงตัวนี้เนาะมันมีเพลงอยู่เนาะ มีเพลงอยู่ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนาะเราก็จะกลับเนาะ นี่นะครับ พา FC มาดู เข้าไป ตรงนั้นมันมีเพลงอยู่เนาะ ก็เลยจะ กลับ เนาะ นี่เนาะ มาใส่เบ็ดเนาะ เราก็จะ มาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็ให้กำลังใจ กับช่อง ser-cha Channel อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ FC ได้ดูเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับไลฟ์สดวันนี้ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า ได้ไปไลฟ์ตรงไหนก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ